โอ้ยเที่ยงแล้วไปหารับลูกก่อนบาดนี้ เอ้า รถเป็นหยังบัดนี้คือสตาร์ทบ่ติดล่ะ สิฟ้าวไปรับลูกอยู่ สิทันบ่น้อบาดนี้ก็สิได้อยู่ตัว สาธุคันเจ้าที่เจ้าทานมีจริงให้มาซอยผู้ขาในท้อนจักรถเป็นหยังสตาร์ทบ่ติดนี่
มันไผมาบอกยังแถวนี่เนาะกำลังรับแสบๆนี่ อันเก่ายังบ่ทันเคลียร์อยู่มาขอเพิ่มอีกเลยตั้งแต่อันเก่าก็ยัง 38,436 คนเลยนี่โอ้ย พวกมนุษย์โลกนี่มันบ่ได้ทำมาหากินยังว่าแต่ละมื้อนะมันเที่ยวมาขอเที่ยวมาขอเที่ยวมาขอนี่น้อยกระโถนตีปากอุ้ยกระโถนบ่มีวะ คกตีปากมันซะว่ามนุษย์โลกซุบนี่นี่เฮ้อรอบนี้มีเรื่องหยังอีกล่ะ
ผีหลอก
โอ้ยลงพิษมอง หลอกบ้านเจ้าที่ข่อยนี่เป็นเจ้าที่กระเจ้ามันบอกข่อยมาซอยนี่
ป้าดเจ้าที่อหย่างสมรอแถวบาทนี้ เจ้าที่ซอยหนูแน่รถหนูสตาร์ทบ่ติดหนูฝ่าวไปเอาลูก
มนุษย์นี่มีแต่ขอขอขอติดนิสัยขอเอะอะกะขอรถสตาร์ทบ่ติดกะขอสี่อย่างที่ควรเช็ค ถ้ารถสตาร์ทบ่ติด 1. รถเจ้ามีน้ำมันบ่เจ้าลองเช็คเบิ่งดูมันมีอยู่บ่น้ำมัน
เต็มถังอยู่ได้ละจ้ะ
2. แบตเตอรี่น่ะมีไฟบ่
แบตเตอรี่ก็ไม่เอี่ยมรถก็หากระซื้อมาใหม่ๆเลยจ้า
3. ไฟเตือนเครื่องยนต์ขึ้นอยู่บ่ปกติบ่รถได้เอาเขาไปเช็คระยะบ่
รถหนูก็เขาเช็คตามระยะทุกระยะ ก็บ่ได้มีไฟเตือนหยังขึ้นมาได้ค่ะ
และรถล่ะซื้ออยู่ไสทางร้านเขามีการรับประกันให้บ่ล่ะบ่แม่นแต่สิมาพึ่งเจ้าที่อย่างเดียว
รถคันนี้หนูซื้อมาแต่พรประเสริฐมอเตอร์จ้า เพิ่นรับประกันให้5 ปีหรือ50,000 กิโลพุ่นเด้จ้า
เขารับประกันให้เจ้าหลายปานนั้นเจ้าก็ยังไม่ยากเจ้าที่อยู่เนาะห่วยเช็คเบิดแล้วมันสิมีปัญหาหยังสั่นเอ้าเบิ่งสั่นเดี๋ยวสิเบิ่งให้วันเป็นหยังอัตละกโปอปัตติเยอปัตติเทเทนาอปัตติยาอปัตติเทเทคืออปัตตโยอปัตตเพียงเพียงเพียง ดีเด้รถมันก็สตาร์ทติดธรรมดาปกติของมันอยู่เด้ ไปหูจักแล้วปัญหาของมันน่ะที่เจ้ารถเจ้าสตาร์ทบ่ติดนั่น เจ้าลืมเอาขาตั้งขึ้น
โอ้ยหนูก็ลืมค่ะ ตอนซื้อเพิ่นก็บอกอยู่ว่ารถรุ่นนี้น่ะมันมี safety ถ้าบ่เอาขาตั้งขึ้นมันสิสตาร์ทบ่ได้หนูก็ลืมคักลืมแน่จ้า
เทื่อหน้าน่ะเซกก่อนบ่แม่นเอะอะหยังก็มีแต่ขอขอขอให้มายับบากเจ้าที่ นี่ข่อยนี่ นอนกำลังแซ่บๆนี่เฮ้ Yamaha
Value Content
ว่าแต่รถงามปานนี้เจ้าที่ขอลองจักตั้งให้เด้อ
เชิญเลยจ้า บิดตรงนี้เด้อจ้าเจ้าที่
วู้ ขี่ดีปานนี้บ่มีไผซื้อมาถวายเจ้าที่นะวะ